กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวา
Move
Stand by
Moving
อยู่ซ้ายมือคุณ
มาเข้าเลย
รับทราบ
Chem light deployed.
Ready. Trap clear.
วาเคลียร์
วางเคลียร์ทางซ้ายซ้ายมีประตูปิด
ตามกำลังบริกรุ๊ป
ทางซ้ายเคลียร์ เคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด Ready. Peeking.
แท็บเคลียร์
ซ้ายตัน
บันได
ซ้ายเคลียร์ รับทราบย้อนกลับ มุมขวาเคลียร์
เคลียร์แล้ว
ตรงบริเวณนี้ทางตันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค ขึ้นบันไดชั้น2 Ready. เคลียร์ Moving.
ประตูทางขวา
รับทราบ มุมซ้ายมีทางยาวลึก เคลียร์ประตูทางขวาประตูปิด Stacking
มีประตู ทางยาว
สับเคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด สับเคลียร์ ขวาประตูเปิดซ้ายประตูเปิด เคลียร์ประตูซ้ายประตูเปิดก่อน
ทราบ พร้อม
ขวาประตูเปิด Recommendation flash ไปทางซ้ายลึก Flash ready
เอาเลย
Flash out Go ทางซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ มีบันได
รับทราบเคลียร์ทางซ้ายทางเปิดก่อน
รับทราบ
ซ้าย stand by moving
ไป
ประตูปิดทางซ้ายประตูปิด Ready สับเคลียร์ เป็นด้านนอก
เปิดเลยนะ
เปิดเลย ข้างนอกปิดประตูได้เลย
Light stick out.
เคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด
ได้ยินเสียง
รับทราบ Ready ครับเคลียร์
พร้อม
เอาเลย
Drop your weapon.
แทงโก้เคลื่อนไปทางขวาติดอาวุธติดอาวุธไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ทราบ แล้วเบรกดาว
Good kill good kill
สอง รีโหลด
มาปิดประตู ซ้าย stand by
กำลังตาม พร้อม
ซ้าย loading ตำแหน่งซ้ายพร้อม Confirm kill ทางซ้ายมีประตูปิดอีกบานหนึ่ง
ทางนี้ประตูมีห้อง
Suspect neutralized.
This is TOC. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Contact down.
Contact clear.
โอเคเจอกัน
รับทราบ stand by.
โอเคพร้อม
Pick door and clear. ครับ clear ข้างนอก
We've got a dead suspect here.
Shit
Chem light deployed.
This is TOC. Roger that.
มือเลย
Continue with your mission.
พบ intel ทางขวาเช็ค intel ทางขวาก่อน
ไป ผม cover ให้
Intel เคลียร์ ถึงแล้ว ขึ้นบันไดได้ ห้องนี้เป็นห้องสว่าง ข้างหน้าประตูปิด ขวาประตูปิด
ทางซ้ายเป็นทางยาวมีห้องทางขวา
รับทราบเคลียร์ทางซ้ายทางยาวก่อน
มีประตูซ้ายด้วย
ทราบเคลียร์ประตูซ้ายประตูปิด
Light stick away.
Ready.
ล็อก ปิดล็อก พร้อม
Peek door and clear. ครับเคลียร์ ระเบียงข้างนอก ลองเช็คระเบียงทางซ้าย
ระเบียงเคลียร์
มิสเตอร์ stack ตำแหน่งผมหน่อย
มาละ
ขวาประตูปิด พบ trap ประตูขวาประตูปิด
หลังเคลียร์แท็บ
รับทราบ stand by cover
Disarming trap.
แท็บเคลียร์
Ready.
Ready
Peeking.
เคลียร์ เราผ่านมาแล้ว
ทางขวาเคลียร์ เคลียร์ประตูซ้ายประตูปิด คาดว่าน่าจะเป็นข้างนอก ครับเคลียร์ เคลียร์
ลงมาข้างล่าง
ประตูซ้ายประตูปิด
ประตูนี้ไม่มีอะไร
พบ trap
Disarming trap.
เรียบร้อย
ระเบียง
ระเบียงเคลียร์ละ
ครับ มันจะเหลือข้างล่างคิดว่าน่าจะเป็นข้างล่าง
ประตูนี้น่าเป็นประตูข้างนอก เลือกตรงไหนอีก
ทางซ้าย moving โอเคไปทางซ้าย คิดว่าน่าจะเป็นข้างล่างนี่แหละ ทางซ้ายตัน ใส่ต้องเช็คข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ต้องหาไอ้ไลซินอ่ะ
มันจะเป็น Intel หรือเปล่าฮะถูกต้องไหม
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ มันคืออะไรสักอย่าง
บริเวณไหนนะอะไรเส้น
นี่ปะ
Chem light out.
ไม่ใช่นี่หิน
ไม่น่าใช่น่าจะอยู่ข้างบนนะคุณสเตอร์ไม่อยู่ข้างล่างนี่แหละ
เราหาก่อน
ลืมเช็ค Intel ผลเคลียร์
ไลซินคืออะไร
ไอ้ใช่ Intel ตัวนี้ปะ
Chem light out.
ไม่ใช่ไม่ใช่มันน่าจะเป็นเหมือนแบบยาเสพติดไหม
น่า
ชื่อมันเหมือนยาเลยอะ
ใช่น่าจะใช่ ใช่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  อยู่ในตู้เก็บของปะ
นี่ไง
โอเค
เจอละ
พบ Intel ละ
ไอ้แท่งๆเนี่ย
Collecting evidence.
TOC to entry team. Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Intel clear all clear.